ขอซองมาค่ะ ขอเอกสารคืน
ไม่ให้
คุณประยูนจะเอาเอกสารคืนมันของเรา
อ่า
มันของเราคุณจะไม่ให้ได้ไง
เขาเขามีอะไร
ตอบแล้วว่าไม่ให้
มันเป็นเอกสารที่เขาต้องไปศาลไม่ให้ได้ไง
อืม
ขอบคุณครับเชิญกลับบ้าน
ไม่กลับค่ะเอาเอกสารมาคืน
คุณสวัสดีครับจบแค่นี้แหละ
มา ตามมาเยี่ยมมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่เป็นไร
เออ เออไฟไหม้ไฟไหม้ที่มึงนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ใช่ไหม
โยนไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงเรียกกูเฮ้ยเหรอ
โยนไม่ต้องถอยเลย
ไม่
ไฟไหม้ที่มึงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กี่ไร่ ยี่สิบไร่
มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ก็เรื่องของผมอ่ะ
อ๋อมึงบอกว่าแปดสิบไร่
เอ้า
โยนโยน
เอ้าเอ้า
หืม
โยนถอยไปขึ้นรถเรา
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกั้นออกไป
ไม่เป็นไรโยนเรากลับบ้าน
กันออกไปอ่า
ขี้หมูไอ้ ก็
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็มาดี
ได้นำมาเสนอตามนี้แหละ สามร้อย จบ หมู่ห้า เทศบาลตำบล ส่งซองมาแล้วก็ จะให้ผู้กำกับเขาพิจารณา
ขอซองมาค่ะขอเอกสารคืน
ไม่ให้
คุณประยูนจะเอาเอกสารคืนมันของเรา
อ่า
มันของเราคุณจะไม่ให้ได้ไง
เขาเขามีอะไร
ตอบแล้วว่าไม่ให้
มันเป็นเอกสารที่เขาต้องไปศาลไม่ให้ได้ไง
อืม
ขอบคุณครับเชิญกลับบ้าน
ไม่กลับค่ะเอาเอกสารมาคืน
คุณเป็นใคร
ฉันเป็นอาเขา
มีความเสียหาย คดีอะไร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเยี่ยมมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกไอ้เยี่ยมมาเลย
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรียกเยี่ยมมา
คุณรับความเสียหายคดีอะไร
อ่า อ่า น่ะ
ยูนเรียกตามมาเยี่ยม
มึงอ่าอ่า
คุณได้รับความเสียหายคดีอะไรครับ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
ตามมาเยี่ยมมา
คุณได้รับความเสียหายหรือยัง
ไปตามเยี่ยม อ่า
ตามมาเยี่ยมมาเลยยูน
เออ
โอ้
ตามมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับจบแค่นี้แหละ
ตามมาเยี่ยมมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่เป็นไร
เออ เออไฟไหม้ไฟไหม้ที่มึงนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ใช่ไหม
โยนไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงเรียกกูเฮ้ยเหรอ
โยนไม่ต้องถอยเลย
ไม่
ไฟไหม้ที่มึงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กี่ไร่ ยี่สิบไร่
มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ก็เรื่องของผมอ่ะ
อ๋อมึงบอกว่าแปดสิบไร่
เอ้า
โยนโยน
เอ้าเอ้า
หืม
โยนถอยไปขึ้นรถเรา
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกั้นออกไป
ไม่เป็นไรโยนเรากลับบ้าน
กันออกไป
ขี้หมู
ผมว่าตำรวจนี่ เมาขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทำร้ายประชาชนนี่ ผมว่า ตำรวจอย่างนี้มีไว้ในองค์กรมันก็ไม่ ไม่มีประโยชน์ผมว่า
อืม
ควรที่จะ ตัด นิ้วร้ายออกไปซะผมว่า
ฝากอะไรถึงผู้ใหญ่บ้าง
ครับ
จากเหตุการณ์ตรง
ก็ฝากถึงผบ.ตร.ครับให้ช่วย
อืม
ดำเนินการในในส่วนนี้ให้เด็ดขาดไปเลยครับเพราะว่า มันมีหลายครั้งแล้ว
เสียใจมากไหม
เสียใจครับเพราะว่า เราไปพึ่งพาตำรวจอะไรไม่ได้
โอเค
นอกจากพึ่งไม่ได้แล้วยังโดนทำร้ายร่างกาย แล้วก็
ตอนนี้เราแจ้งความกลับหรือยังแจ้งความยัง
ก็มีการแจ้งความไว้แล้วครับ
ได้เรียกเจ้าตัวมามาสอบถามนะครับ ก็เขาให้การว่าเขา ออกเวรมาตอนเช้านะครับ แล้วก็ ยังทำสำนวนยังไม่เสร็จก็ทำจนถึงเกือบเที่ยง นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีผู้เสียหายนะครับ ก็มา ก็มานัดนัดกันมานะครับ แล้วก็เกิดการพูดจาไม่เข้าใจกันนะครับ เรื่องไฟไหม้นะครับ เรื่องไฟไหม้เสร็จแล้วก็หาหลักฐานหาเอกสารมานะครับ ก็ไม่เข้าใจกัน ก็เลย ก็เลยเกิดปะทะคารมกันนะครับ แล้วก็ ก็เห็นในคลิปแล้วครับตำรวจเราพูดไม่ดีนะครับ ซึ่ง ผมได้ตักเตือนแล้วก็ให้เขารายงานชี้แจงมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ดำเนินการต่อไป
ในตรงตรงนี้เองนี่หลายคนอาจจะดูคลิปพอเสร็จแล้วเห็นมาโพสต์อะไรวุ่นวายโดยเฉพาะ ตำรวจของเราเนี่ยในฐานะท่านเป็นผู้กำกับของสภ.ตันสุมท่าน มีอะไรจะฝากถึงประชาชน ในเรื่องนี้
ก็ในนามสวตันสุมก็กราบขอโทษนะครับ ประชาชนที่ดูนะครับว่าว่า ตำรวจได้ใช้ความรุนแรงกับประชาชนแล้วก็พูดจาไม่ดี ก็ผมก็ในส่วนที่เป็นผู้บัญชาก็ขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็จะ ดูแลความประพฤติระเบียบวินัยให้ดีมากกว่านี้ครับผมครับ